นี่ครับก็เป็นโคมนะครับโคมลอยนะครับที่ผมติดจะไป ประกวดนะครับผมก็คือทำการแข่งขันนะครับใน เทศกาลวันออกพรรษานะครับผม สถานที่ก็คับแคบนะครับนี้ป้าเขาก็ ห่อข้าวต้มนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับผม ทำทั้งวันนะครับ ทำเป็นรูปลูกฟุตบอลนะครับมาดูกันเพราะว่าผมเพิ่งทำลายนี้ครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวเขามาดูกันนะครับว่าลวดลายมันจะเป็นแบบไหนนะมันจะเป็นกลมๆเหมือนลูกฟุตบอลไหม ต้องคอยดูนะครับเพราะว่ามันเป็นลาย ที่ผมเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นลูกที่สองนะครับโคมลมนะครับผมก็จะทำเป็นทรงหกเหลี่ยมนะครับผมนี่ครับผมก็จะติดกระดาษต่อนะครับผมก็คือ ยังไม่เสร็จนะครับ ทำมาประมาณสามวันละสองลูกเองแต่ว่าทำอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เลยช้า อันนี้คือทรงหกเหลี่ยมนะครับผมที่ผมจะทำไปประกวดนะครับ
ก็เฮ็ดขนมห่อเครื่องห่อ
เจ็ดสิบสองแผ่น
วันนี้กันไปวัดในแบงไอ้ปาจิปาจัดนี่
นี่ครับ มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ นี่ครับ โอเคโอเคโอเคปิดเลยปิดเลยปิดพัดลมเลย นี่ครับลูกที่ผมภูมิใจเสนอนะครับลูกฟุตบอลนะครับผม ทำนะครับทำยากมากนะครับลูกนี้ กว่ามันจะได้สัดส่วนนะครับมันติดกระดาษตัดกระดาษอะไรเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าแผ่นนะครับทั้งหมด ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปแข่งนะครับ